สวัสดีจ้า สาวขาเหี่ยนกับบ่าวโหว่จ้า สั่งหอยหวานเพิ่นมาพี่น้อง มีแต่หน่วยใหญ่ๆ จ้าพี่น้อง หน้าเต็มปลอไปแลอยู่จ้า จิ้มออกเบิ่งพี่น้องเอ้ย เต็มฝ่ามือหม้อกอกหัวบักหอยแม่จ้า อ้วนดีดีพี่น้อง ตำบักหุ่งนัวๆ กินกับคือสิเข้ากันคักแม่พี่น้อง หมดเท่านั้นล่ะพี่น้องเอ้ย ทางแซ่บ หอมน้ำปลาร้าห่วยๆ พู้นแหล้วพี่น้องเอ้ย ตำรสสิจัดๆ เนาะจ้า กินรสจัดพี่น้องมันค่อยแซ่บ กินแล้วมันค่อยแล้วเนาะจ้า อันกินรสจืดๆ มันกินบ่แล้วพี่น้อง ถามหาบักพริกน้ำปลา น้ำปลาร้าเอาโลด คันได้น้ำปลาร้าจั่งสิพออยู่พี่น้องเอ้ย มีขนมจีนมาแจมจักหน้อยพี่น้อง เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า มาเด้อจ้า บัดนี้มากินนำกันจ้าพี่น้อง จิ้มหัวหอย คุยตำบักหุ่งคำใหญ่ๆ คือสิแซ่บหมดเท่านั้นล่ะพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดแชร์ คอมเมนต์มาเป็นกำลังแรงใจสาวขาเหี่ยนกับบ่าวโหว่แหน่เด้อจ้าพี่น้อง ขอบพระคุณหลายๆ จ้า
สวัสดีครับ บ่าวโหว่ครับ
สาวขาเหี่ยนจ้า มื้อนี้ได้ส้มตำนัวๆ พี่น้อง กินกับหอยหวานจ้า ของมัก ฝูงบินต่ำพี่น้อง
นักรบ
บินวือๆ นักรบ มักหลายพี่น้องเอ้ย ตั้งแต่เป็นหอบมาพุ้นจ้า แล่นนำก้นวื่นๆ มาจ้า มากินนำกันจ้า
มาครับ กินข้าวนำกันครับ
ข้าวก็ฮ้อนบัดนี้ มีทั้งแบบแกะแบบบ่แกะพี่น้อง หอยสดดีดี หัวใหญ่
น้ำปลาร้านัวนัว
อื้อหือ หัวบักใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย พุ้นล่ะ ฟูๆ อยู่
ดูไส้
เอาใส่เลย เออ หัวมันดูเวลาเนาะ ของชอบแมงวัน
แซ่บ อย่างกับหอยจูบบ้านเราอะ
เออ
รสหวานหวาน
เนาะ หัวใหญ่ๆ
อื้อหือ แต่แซ่บ แต่แซ่บ
จุ่มจังหวัดเนาะ
หัวมันนี่กรึบกรึบกรึบเลยเนาะ หนึบหนึบ ของแซ่บ ถูกใจ
ก็สิไล่ดูแน่เด้อพี่น้องเด้อ แมงวัน มันหลาย
ร้อนจัดนะช่วงนี้
อ๋อ น้ำ พอแล้วดอกพี่น้อง บ่ได้กิน
สายเส้น สายเส้นมาเจอสายข้าวหน่อย แกะแล้วก็มี แกะแล้วหัวก็ใหญ่คือกัน
นี่ตัวใหญ่ มันออกหัวใดกะ
ปาด
เนี่ยเต็มปลอไปเลยเด้อพี่น้อง
ยังดิ้นอยู่อีกเนาะ <laughs> มาถึงขนาดนี้แล้วยังดิ้นอยู่อีกนะ ดูสะระแหน่ครับ สะระแหน่ใบใหญ่
มาเลยครับ เป็นหัวของห้องจอก แนบออกกัน จูดน้ำหอย
อื้อหือ นะ มาทั้งโคน
<laughs> ใหญ่คัก
ถ้าอยู่บ้านเนี่ยต้องเป็นหอยนาเนาะ หมดแล้ว แซ่บ ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ
หอยก็เต็มดี หอยบักเลอเลย บักเลอบักลาน
เมี่ยงส้มตำ
ปาด รอแล้ว
ซดน้ำตาม
แดดออกแต่เช้าแล้วมื้อนี้ หวานฮ้อนฮ้อน 44 องศา สามแล้วจ้ะเนาะ
เอา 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 หอยไหลแล้ว
กินดีขนาด เมนูนี้กินนอกสถานที่บ่สะดวกเนาะ <laughs> อันนั้นก่อน
หัวหลุดแล้ว
เอารุ่นหัวหล่นละ จัดการเลย
คนละหัว ห่อใส่น้ำปลาแดกแซ่บๆ ขออภัยด้วยครับเด้อ แมงวันหลายไปหน่อย
แมงวันหลาย ของมักเพิ่นพี่น้อง แซ่บขนาด หัวใหญ่เต็มปากเต็มคำ คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะจ๊ะพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ